โอเค มาครับ มากับ นี่ดีกว่า
ยังไง
ตลอดเวลาการลงทุนสิบห้านาทีนี้
อืม
เราจะเป็น มหาสมุทรและคุณต้องรัก
หรอ
พูดเล่นน่าจะไม่ไหว อย่างน้อยสักห้านาทีอ่ะ
อ่ะห้าที
เดี๋ยวผมจะเป็นไอ้หมุดให้เอง
เออ
แรงตายเลย
แหล่งใต้สักนิดอ่ะคุยกับเป็นภาษาใต้
แรงแรงเลยต้องดูเลยไม่เรา เรื่อง แต่มากต้องต้อง
แซ่บ
ดีไงเธอเลยต้องรัก แต่มากนี่
แซ่บมาก
ต้องนึกถึงนี่แกงส้ม
อันนี้แปลว่าอะไร
แกงส้มแกงส้ม
อ๋อแกงส้มแกงส้ม
แกงส้มนี่ ลอยมากเลย โอ้ยเหนื่อยทุกคนผมผมรู้ประมวลผลเยอะมาก อ่ะ ห้านาทีเลยเหรอคุณพระ
ห้านาทีขอสักห้านาที
อัดยากไป
ผมสีนี้แหละครับ อ๋ออยากย้อมตาม
อ่า
อันนี้สีแรกมันคือสีบรอนซ์ครับทุกคนแล้วพอไปย้อมใหม่อีกทีนึงผมขอเป็นบอกเขาเป็นสี
ครับผม
สีอะไรนะจิ้มเฉยๆ ash brown เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆอันนี้เหมือนพอสาบไปแล้วมันก็เลยแบบสว่างขึ้น ash brown
หลอน
ครับ เออผมจริงๆเรามาจาก อเมริกาอเมริกา
Yeah.
Yeah.
You can you can
L L L A. Where you from? I'm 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 come from สมุทรสาคร
Yeah. Why why you can speak Thai?
Oh, I I I cannot speak Thai นะ
Yeah, yeah.
Yeah, yeah.
Okay.
How how about you? Where you from?
Oh, uh, where you from? สมุทรสงคราม
Oh,
แค่แค่กันแค่แค่กัน
same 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 country.
Yeah, yeah. It near me, near me, yeah.
อ๋อ near so near นะ
เพราะเรื่องบังเอิญนะจริงๆผมคนสมุทรสงครามเขาเป็นสมุทรสาคร
อยู่ใกล้ๆกัน
เพราะว่าพรหมลิขิตบันดาลชักพาไง
เราก็คงทำอะไร
เอาอีกเหรอ
เออ
ยังไม่พอใช่ไหม เพราะเรา นึกไม่ออกแบงค์เลยทีนี้ อ่า
เจอตุ๊กแกกี่ตัว ขอแก้ข่าวนี้ก่อนทุกคน
อ่ะยังไงจ๊ะ
ใครที่เห็นใน story ในในโซเชียลว่าแบบทำไมในขณะที่สองสาวกับหนึ่งหนุ่มเจอตุ๊กแกกันสามสี่ตัวผมหายไปไหนทุกคนผมไม่ได้หลับ ผมไม่ได้หลับเพราะผมแค่ทำงานอยู่
ใช่ใช่คือเขาถ่ายที่สุดท้ายอยู่แล้ว
ใช่
ผมอ่ะผมก็นั่งอ่านบทของวันต่อไปอยู่ได้ยินเสียงกรี๊ดมาแบบ
อ่ะมันยังไงเสียงเสียงไงนะ เออเบาไปเบาไป
ผมเกรงใจห้างเขา
แล้วยังไงแล้วยังไง
คือพอพอได้ยินปุ๊บแบบเราอ่ะนึกว่าเกิดอะไรขึ้นนึกว่าเรื่องมันจะร้ายแรงกว่านั้น
อ่า
ซึ่งเราอ่ะอยู่ห้องไม่ไกลก็เลยรีบวิ่งปุ๊บปุ๊บไปสิ่งที่เห็นคือ
คือ
แกเกาะอยู่หน้าฝาประตู สองมันมีสองตัวหน้าฝาประตูหน้าห้องหน้าห้องพักของเขาสองคน
อ่า
แล้วในห้องน้ำเขาอ่ะคือห้องน้ำมันเป็น open โรงแรมเป็นห้องน้ำ open พอเดินอ้อมไปอ่ะมีสองตัวเกาะอยู่ในห้องน้ำ
อือฮึ อยู่ในห้องน้ำซึ่งต้องอาบน้ำตรงนั้น
ทั้งหมดสี่ตัวตุ๊กแก ก็เอาน้ำตักไล่ไล่
เก่งมากเลยนะ You so good อ่ะ you so good very good
ถ้า ถ้าห้องคุณมีอ่ะ ผมก็ไปไล่ให้ได้
หรือถ้าไล่ไม่ไป
มานอนผมก็ได้
ถ้าไล่ไม่ไป เดี๋ยวไปเอง
นี่ไงมานอนผมไงห้องผมว่างแอร์เตียงนุ่มมากแอร์เย็นเย็น
ฮะ ห้องพี่ก็แอร์เย็นเหมือนกัน
แต่มีตุ๊กแกนะ
ฮะ
ผมมีตุ๊กแก
ไม่เป็นไรผมคิดว่าพี่เดี๋ยวลองนอนกับตุ๊กแกดูได้
ไอซี
โอ้
ผมกับตุ๊กแกเป็นเรื่องตุ๊กแกเลย
โอ้ พอจะไปน่ารักกว่าตุ๊กแกได้ยังไงกัน เอาใหม่เอาใหม่ ยังไงฟอร์ดก็น่ารักกว่าตุ๊กแกอยู่แล้ว
โอ้โห เฮ้ยแกลืมประมวลผลไม่ทัน ฮะ ไม่เป็นไร เขาแบบแค่เรียก
ฟอดเราวิ่งต่อให้เราหลับไปแล้วอะเราก็ปุ๊บลุกไปได้เลยพี่ไม่เห็นภาพลองหลับให้พี่ดูหน่อย สมมติสมมติ
อ่ะสมมติเป็นเป็นเป็นละครนี่คือเตียงนะ
สมมติ อ่านี่คือละครสมมติ ที่กำลังจะเจอตุ๊กแก
พี่พีท อันนี้คืออุ้มหนีเลย
ไม่ไล่ตุ๊กแกให้หรอ
อุ้ยเอามานอนด้วยง่ายกว่า แต่แต่ด้วยความเป็นป่าทุกคนคือคือเกาะกูดธรรมชาติเขาอุดมสมบูรณ์ยังอุดมสมบูรณ์อยู่
อ่าใช่
แล้วป่ามันมันมันอยู่ด้วยสภาพแวดล้อมที่เป็นป่าสัตว์ป่าก็เลยเยอะนิดนึง
อืม
ไม่น่าเล่นเยอะเลยเหนื่อย พูดกันพูดกัน
อ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงทุกคนเหนื่อย
เก้าอี้เก้าอี้ไหม เก้าอี้ก็ดีครับขอนั่งพิง
อ่า
อ่ะ
อุ้ย
อ้าวเอาลืมการออกกองแล้วไม่มีการออกกองนะครับทุกคน
มันไม่เคยมีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
หินนี้ก็เป็นหินอยู่
คุณเคยเห็นมันอยู่เหรอ
หืม
คุณไม่เคยมีแต่แรกผมขย้ำคุณทิ้งไปตั้งนานแล้ว แล้วพี่ทำอะไร
จะหยิบการ์ดไง การ์ดก็ขยับทิ้งไปแล้ว
นั่นแหละไม่หรอกเป็นเนี่ยออกกองมันเหนื่อยทุกคนยิ่งอยู่บนเกาะแบบยี่ ยี่สิบ
ยี่สิบวันพอดี
เราไปตั้งแต่วันที่เก้าไปตั้งแต่วันที่แปดวันที่เก้าแล้วกลับอีกทียี่สิบแปด
เก้า สองแปด
อุ้ย อุ้ยอุ้ยมีเก้ามีสองมีแปด
มันก็ได้อยู่นะ
แต่ก่อนแต่ก็หยิบจดก่อนเดี๋ยวลืม พิมพ์พิมพ์ไปด้วยเดี๋ยวลืม
อ่ะ
เฮ้ยน่าสนใจคุณนี่เป็นคนหัวไวประมวลผลไว
ประมวลผลไป
เก่งคณิตศาสตร์
อ่ะ
สุดยอดเป็นนักประมวลผล
พี่อ่ะไม่ค่อยชอบคณิตเท่าไหร่
แต่ผมชอบคุณเนี่ย
ผมไม่เล่น
ตายตาย ไม่ใช่เล่นเลย
ตามก็ตาม ไม่ชอบคณิตศาสตร์แต่ผมชอบคุณ
นี่เป็นการจะไปยืนส่งโลมาแต่จริงไปถูกนะบ้านเขา
ถึงพี่อ่ะจะไม่ใช่ค้อนที่เอาไปทุบอ่ะแต่พี่อ่ะก็ส่งจุ๊บๆให้ก่อน ฮะ
แล้วบอกว่า
อ้าวหินหายไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้ แล้วบอกว่าเป็นหินเป็นหิน
ยังเป็นหินอยู่
นี่ถามมาตลอดพี่พีคิดถึงน้องหรือเปล่า
คิดถึงคิดถึงทุกคน
ใช่ไหม
โอ้
ใช่ใช่คือคือหลังปิดกล้องมาเดี๋ยวหลังปิดกล้องมาเราปิดกล้องกันยี่สิบแปดนะ
อ่าใช่ไปกล้องยี่สิบแปด
คือแทบไม่ได้เจอเลยทุกคนเดือนกว่าๆเกือบเดือน
อืม
มันจะมีความแบบ ไม่เจอหน้าจากคนเจอทุกวันตื่นเช้ามันก็เจอก่อนนอนไม่ได้เจอ พี่ยังอยู่พี่ยัง มันเล่นเยอะไปน้องวันนี้เหนื่อยแล้วอ่ะ เออพูดพูดบ้างพูดบ้าง
ฮะพูดมาพูดมา
พี่พูดอยู่เหนื่อยมาก เวลาเราอยู่ยืนเฉยๆก็หล่อแล้วไม่ต้องทำอะไรเยอะหรอกเราอ่ะ
อ่า เออ
แค่ยืนแบบอย่างเงี้ยเนี่ยยืนอย่างเงี้ยโอ้โหยืนได้ทั้งวันอ่ะ ปะโถ มามองกล้องด้วย นี่มันพี่ทอนะจ๊ะนี่ แต่พี่ทอมีคนคุมว่ะทุกคน
อย่าอะไรนะครับ
อย่าเล่นกับระบบ
เอ้าลืมอีกแล้วหินหายไปไหนแล้วเนี่ย
บอกแล้ว
ตามหาหินไม่เจอ
จริงผมเป็นเรียนวิศวะค่อนข้างถนัดกับการแฮกระบบนิดนึง ผมจบวิศวะมา แฮกระบบเก่งมาก อุ๊ยสิ่งนั้นคืออะไร
สิ่งนั้นคืออะไร ว้าว โอ้ my god amazing
อ่า เบิ่งแน่เบิ่งแน่ อ่า อ่าคราวนี้เดี๋ยวขอเทสก่อน คือคือพูดตรงว่าไม่อยากโยนเลยแต่แบบคือทุกคนที่แจกมันแจกให้อยู่ข้างหลังอ่ะผมผมขอโทษก่อนเลยนะแบบขอโทษก่อนทุกคนนะถ้า
โทษนะครับขออนุญาตจริงนะครับ
ถ้า ถ้าต้องโยนขอโทษทุกคนนะโอเคแต่ว่า ไม่ไม่เจ็บขนาดนั้นแต่ว่า ได้แล้วอันนี้
ขนมน่ารักมาก
คือคือมันจะค้ากันไปครับอันนึงเป็นพี่พีทเขียนผมผมขอ
อ่ะพี่ถ้างั้นฟอร์ดอ่านของพี่พี่อ่านของฟอร์ด
อ่ะ
อ่ะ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 ให้พี่อ่านใช่ไหม อู้ อ๋อโอเคพี่ก็รออยู่เหมือนกัน โอ้โอเค ขอบคุณน้องฟอร์ผมและพี่พีทุกคนนะครับที่สนับสนุนผมเสมอมา
You will see part one.
ตั้งแต่ Love in the Air จบไป ก็ปีกว่าแล้วนะ ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ตรงนี้กับผมและพี่พีทเสมอนะครับ ซีรีส์เรื่องใหม่ มาแล้ว ผมขอฝากมหาสมุทรใน มหาสมุทรในต้อง ผมขอฝากมหาสมุทรในต้องรักมหาสมุทร Love Sea ด้วยนะครับ พวกเราตั้งใจกันมาก ให้ ให้ผลให้ผมให้ผลงานชิ้นนี้ออกมาดีที่สุดไปเลย ดูตัวอย่างแล้วเป็นไงบ้างครับบอกกันได้นะ รักทุกคนนะครับ Love you all จุ๊บ อ่า
อ่ะผมขอใบอื่นที่ใหญ่กว่านี้นะครับผมมองไม่เห็นเลย โอ้ยพี่เดี๋ยวพี่พี อ่าแต่ใดก็มีละตอนนี้มา
การผจญภัย การผจญภัยครั้งใหม่ของผมกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ รอบนี้เรือกัปตันพีทเราได้ออกทะเลของจริงแล้วแหละครับ <laughs> หวังว่าทุกคนจะชอบซีรีส์เรื่องใหม่ของพวกเรา หวังว่าต้องรักมหาสมุทรจะมอบความสุข เสียงหัวเราะรอยยิ้ม น้ำตากับทุกคนได้นะครับ ขอบคุณลูกเรือทุกคน ที่ยังแล่นเรือลำนี้ไปกับผมด้วยเวลานี้ ขอบคุณที่ยังคอย support ผมอยู่เสมอนะครับพี่เอง ดูผมเป็นเด็กมาราธอนจริง
อ่ะมาเราเริ่มแจกดีกว่าครับ
อ่าฮะขออนุญาตโยนนะครับทุกคนเนาะขออนุญาตโยนนะครับ
ขออนุญาตส่งแบบทางไกลนะครับ
มันอาจจะโยนแล้วไปถึงไหนบ้างไม่รู้แต่ขออนุญาตโยนนะ
ผมไม่มองผมขอหลับตาด้วย ไกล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 
ครับโทษนะครับโอ้ผมเกรงใจทุกคนมากเลยอ่ะ โยนให้ข้างหลังนะหนึ่ง
อ่ะระหว่างนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ เดี๋ยวพอเสร็จสิ้นกิจกรรมตรงนี้แล้วนะครับ เรามีขนมปังกับเครื่องดื่มหวานแจกให้ อยู่บริเวณจุดลงทะเบียนทางด้านโน้นนะครับจบตรงนี้ก็อย่าลืมแวะไป หมดแล้วแจกเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค ขอบคุณครับคิดแต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะจ๊ะ ขอโทษทุกคนด้วย
ขอโทษอีกรอบครับทุกคน
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ขอโทษด้วยขอโทษด้วยแต่อยากให้ผมได้ถึง ส่งให้เลยครับไม่เป็นไร อ๋อมันไม่มีลูกอมแล้วลูกอมเหลือเยอะ อ่ะใครก็ได้ครับผมครับ โยนตัวโอ้ได้สิมาหนึ่ง โอเคมา น่าจะหมดเวลาแล้วขอบคุณทุกคนมากนะครับ
เนาะ ใช่ครับ
เป็นวันที่พวกเรารอคอยมากตลอดระยะเวลาที่เราถ่ายซีรีส์เรื่องนี้มาเรา เราตั้งใจกันมากๆเราเราอยากทำให้มันดีที่สุดอยากให้ทุกคนในฐานะ Baby Feet ได้ภูมิใจในเราสองคน
ใช่
เราเราเต็มที่กับทุกอย่างที่ทำแล้วก็ไม่ว่าจะอะไรในเรื่องเนี่ยเราเราสองคนสู้มากทั้งผมและพีทบอกว่าทีมขออะไรพวกเราแบบได้นี่ผมรอให้ก่อนทุกหมด
ใช่เพราะงั้นก็อยากให้ทุกคนได้เห็นความตั้งใจของพวกเราแล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับอยากบอกว่า มันเป็นซีรีส์เรื่องที่สองแล้วก็เป็นโอกาสที่ ทุกคนให้พวกเรามาด้วยครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีพี่ๆแฟนคลับไม่มี Baby Feet ทุกคนผลงานชิ้นนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นมาได้เราอาจจะไม่ได้เป็นต้องรักกับมหาสมุทรให้ทุกคนได้ดูกันหลังจากนี้ครับก็อยากบอกว่าเวลาที่ทุกคนทักมาบอกเมื่อไหร่ซีรีส์จะ on เมื่อไหร่ซีรีส์จะ on จริงๆพวกเราอะอยากดูเหมือนกัน
ใช่
แต่ก็อยากให้ซีรีส์เรื่องนี้มันออกมาดีที่สุดเพราะฉะนั้นเหลือเวลาแค่นิดเดียวแล้วครับที่ทุกคนจะได้ดูก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่มาหาพวกเราใช้คำว่าเสมอเลยไม่ว่าคนบางคนจะอยู่บ้านไกลบางคนเดินทางมาไกลมากบางคนแค่แบบแค่มาหากัน
ครับผม ใช่
โดยที่แบบไม่ต้องมีของขวัญอะไรเลยครับ
ใช่
เพราะว่าทุกคนคือของขวัญของพวกผมอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาหากันในวันนี้แล้วก็คอย support กันอยู่เสมอเสมอเลย
ครับผมแล้วก็วันนี้น่าจะร้อนกันบ้าง ข้าวไม่ได้ทานบ้างทุกคนทุกคนคงเหนื่อยกันมากครับวันนี้ขอให้ทุกคนกลับบ้านพักผ่อนนะครับเป็นห่วงทุกคนมากๆดูแลตัวเองกันด้วยกินน้ำเยอะๆทานยานะครับเผื่อใครจะไม่สบายวันนี้อาจจะอากาศร้อนไปนิดนึงดูแลตัวเองนะครับพวกเราสองคนรักทุกคนมากๆนะครับขอบคุณจริงๆครับ
Love you all so much ครับ Please take care of yourself นะครับ Thank you very much
Yeah. โอเคครับมา
ขอบคุณครับ
เรามาถ่ายรูปด้วยกันอีกสักนิดไหม เนาะ ขอขอถ่ายรูปด้วยกันสักรอบนะครับผม รบกวนหน่อยครับมาสักครู่ครับ
โอเค
ครับผม อ่ะขอรูปก่อนนะทุกคน
อยากให้เปิดป้ายไฟ
ไปไปไปเปิดได้ไหมครับข้างหลัง
ป้ายไฟเปิด
ไม่ได้ไม่ได้
เปิดไม่ได้
อ่า
อ่าได้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยววิดีโอเนาะวิดีโอมา อ่ะงั้นเดี๋ยวพูดต้องรักหมาสมุทรพร้อมกันนะครับ ต้องรักหมาสมุทร Love Sea The Series โอเคไหม
โอเควิดีโอวิดีโอ
โอเค มา ถือห่วงยางนะนี่ขอโทษนะครับขอห่วงยางนิดนึงเผื่อจมน้ำ ขอปักต้อได้ก็แดดนะ อุ้ยมีสองอันจะปักต้อได้คนละอันเลยนะเนี่ย มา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 ทุกคนพร้อมไหมครับ สามสอง สามสองหนึ่ง
โอเคสามสองหนึ่ง ต้อง
ได้
อีก take หนึ่ง
อ่ะ
อีก take เอาสักหนึ่ง take
ทุกคน อ่า ไม่กระชับไม่กระชับเอาใหม่มา
ขอแบบกระชับ energy
โอเค
โอเค
สามสองหนึ่งหนึ่ง
ต้องรัก
สุดยอดมากๆครับ
สุดยอดมากครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันต่อ
อ่าทุกคนพร้อมนะครับ สามสองหนึ่ง อ่าสามสองหนึ่ง ขอบคุณมากครับ โอเคครับขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับทานของอร่อยๆแล้วพบกันใหม่งานหน้าครับ
สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ เดี๋ยวให้ทีมงานมานะ staff ครับ staff ฉัน help โอเค bye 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 We can keep it.